<laughs> เอาเขาไปสนเฮ้ยเฮ้ยแว้นเหรอแว้นเหรอตำรวจมาแล้วตำรวจนอกเครื่องแบบเอาดีเอาดี โอ้ยรถรถรถเอ้าลื่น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 เป็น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 อยู่ท่อรถฉัน <laughs> นี่ได้ยินเสียงท่อไหมท่านผู้ชมกลิ่นอายของรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งวันนี้เราอยู่ในสปีดบำเพ็ญนะท่านผู้ชมซึ่งผมนั้นหา map รถซิ่งซึ่งผมก็นั้นก็ได้วนมา map เดิมนะท่านผู้ชมนะผมได้เห็นอะไรมันเตะตาผมก็คือมีรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจเว้ย ซึ่งมันไม่รู้ว่ามีรถอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่านะท่านผู้ชมผมรู้สึกว่ามันจะมีเพิ่มเข้ามาผมได้เล่นน่าจะนานมากแล้วใครชอบซิ่งรถก็กดไลค์หน่อยดีใครเคยเล่น map นี้หรือ map เนี้ยอะไรก็คอมเมนต์บอกผมทีท่านผู้ชมที่เกี่ยวกับรถซิ่งผมจะมาเล่นรถตำรวจเหรอผมจะพามาเล่นรถตำรวจก่อนนะไอเสียงท่อมาจากไหนวะเสียงมันดังไปปะเนี่ยหูจะแตกปะเนี่ยเป็นน่าจะเป็น ซี บี อาร์ นะท่านผู้ชม ซี บี อาร์ สามร้อยหรือหนึ่งร้อยห้าสิบวะมันเขียนเลขว่าอะไรสามร้อยหรือเปล่าหรือว่าจะมีคนในเซิร์ฟหนึ่งสองสามอะไรวะท่าแข่งท่าแข่งตามสเต็ปแข่งเปล่านอนนอน อู้รถแรงนะเนี่ยเราไป test ความเร็วรถตำรวจกันดีกว่ามาเข้าเกียร์อู้โคตรแรงโคตรแรงอู้วิ่งได้สองร้อยกว่าท่านผู้ชมเฮ้ยใครว่าสวนเราอู้หกเกียร์ตอนนี้สั่นละ โอ้ สามร้อยสี่สิบท่านผู้ชมโอ้โหโคตรแรงไล่จับเด็กแว้นได้สบายเลยนะเนี่ยโอ้มันเล่นมุมมองนี้มันเปลี่ยนมุมมองเล่นยังไงวะทำไมไม่มีใครตอบแชทวะ เราเหงานะเนี่ยไม่มีใครตอบแชทเราอ่ะเออส่วนสิ่งปลูกสร้างก็น่าจะเหมือนหน้าตาเหมือนเดิมนะที่ผมเข้ามาเล่น อู้แต่มันมันได้อยู่นะ แต่มีศูนย์รถอะไรวะ ด้านนี้ไม่ไม่เคยเห็นเลยเอ Auto Import ไม่รู้ว่ามันมีศูนย์รถอะไรบ้างเอาน้ำมันเชล โรงเรียนอยู่ตรงไหนวะ ที่ศูนย์โตโยต้านี่ไงมีโตโยต้าขายเปล่าไม่มีหนึ่งเขาบอกเขานับอยู่ไหนกันวะไม่มีใครอยากแข่งกับฉันแล้วเนี่ยแต่รถตำรวจมันซิ่งดีนะ ไอ้กด G เปิดวอได้ด้วย ตัว G อ๋อเปิดไฟกดตัว H อ๋อนี่ไงกดตัว V ท่านผู้ชมเล่นมุมมองเนี่ย กดตัว H เปิดไฟ อุ้ยรถกระโดดรถกระโดดแวบๆไปเปิดข้างๆหูอะไรหนึ่งสองสามเขานับเลขเขาจะออกตัวกันอย่างเดียวเลยรถกระโดดนี่ไปบีบแตรใส่ชาวบ้านดีกว่าตำรวจมาแล้วมาแล้วจับพวกแกเขาน่าจะไม่สนใจ ตำรวจมาแล้ว <laughs> เอาเขาไปสนขอซิ่งไปนู่นแล้วไอ้คนนี้อะไรในทางนี้ทางนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแว้นเหรอแว้นเหรอตำรวจมาแล้วตำรวจนอกเครื่องแบบ ผมก็หนวกหูเหมือนกันนะ คนนี้งง <laughs> แรงแรง ไหนมาลองรถใหม่ดิท่านผู้ชมอันนี้ผมย้ายเซิร์ฟมานะเซิร์ฟเมื่อกี้มันเงียบเหงาเหลือเกิน รถอะไรแปลกๆก็มาเล่นให้หมดเลยแข่งไหมนอนนอน อุ้ยท่อดังเนอะไอตัวแรงตัวแรงโอ้ท่ออย่างดังเลยหูผมจะแตกปะเนี่ยแต่ละคันก็ท่อดังไม่เท่ากันนะท่านผู้ชมเอออู้แรงอะวะ โอ้มุมมองนี่โอ้ โอ้รถสันรถสันวิ่งได้สองร้อยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยฉันจะเข้าเซเว่นฉันหิวให้มีคนอยู่นั่นด้วยนี่อย่างแรงเลยเอลดีนี่รถอะไรวะทำไมมันยาวๆวะ นี่มันรถสนามนี่หว่านี่ทำจากเวฟปะเนี่ยดูดิ ทอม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 อุ้ย ทอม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  ไปแล้วเวฟตัวแรงแล้วโอ้โหโคตรแรงอู้โคตรแรงแรงกว่าบิ๊กไบค์อีกท่านผู้ชมดูดิ โอ้ แรงจัดแรงจัดวิ่งในสองร้อย <laughs> เช็คกระโดดกระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์ไม่รู้สึกว่าแชทเงียบๆจังวะไม่ได้กระตุ้นต่อมเลยเว้ยกระตุ้นต่อมเด็กแว้นสักหน่อย รถคันนี้ดูดิมันแรงวะรถน้อยๆคันนี้นี่ผมไม่แรงเท่าไหร่ไม่แรงเท่าไหร่ออโต้เราป้ายแดง วิ่งได้สองร้อยนะแต่ชีวิตจริงวิ่งได้เท่านี้โอ้โหบอกเลยขับคันนี้เลยนี่ถ้าวิ่งได้สองร้อยไม่แน่เผื่อมันเอาไปแต่ง modify อันนี้ก็ไม่รู้นะมันก็อาจจะผิดกฎจราจรนะเออวิ่งเร็วเกินไปไหมแถวบ้านเราเออสิบก็สิบร้อยหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปกำลังดีละ มีรถอะไรอีกวะผมจะไม่ค่อยได้เล่นส่วนมากขับเวฟขับอะไรไปหมดแล้วผมติดใจรถตำรวจได้แบบรายละเอียดยังเหมือนเลยนะเว้ยผมยังชื่นชมนะดูดิเอ้าแล้วทำไมตัวละครตัวละครฉันกลายพันธุ์แล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมหัวเหลี่ยมๆเฮ้ยเฮ้ยทำเงี้ยเอ้าเหมือนมีรถไฟบินผ่านโอ้ รถไฟบินผ่านบ้าอะไร บี ที เอส มีเอาเฮ้ยตัวละครฉันตัวละครฉันทำไมเป็นแบบนี้อ่ะไอ้ผู้พัฒนาทำไมมันหัวมันกล่องพัสดุเลย นี่นี่พ่อหนุ่มใส่เสื้อไดโนเสาร์เอาคนนี้เขาก็บักหัวเหลี่ยมมันพอ นี่มันบักอะไรอยู่ดิลองเว็บแดงดิ เอ้า เฮ้ย นี่มันอะไรกันฉันวาร์ปได้เหรอเนี่ยท่านผู้ชมเห็นมันที่ฉันเห็นไหมเออคันนี้เท่ดีว่ะแข่งเป้าเฮ้ยท้าอีกก่อนที่เผื่อมีใครอ่านแชทฉันเผื่อมีใครเห็นใจโอ้โอ้ไอ้ลองเข้าเกียร์ทุกเกียร์ไปทีเดียวดิเว็บมีสี่เกียร์นะตอนนี้เราลากเกียร์เอาเอ้ยยังได้ได้เขาบอกให้มีคนตอบแล้วมีคนตอบแล้วนายอยู่ไหนนายอยู่ไหนจะแข่งกับเราเปล่าเอ้าผมลบรถออกตัวละครผมหายเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวฉันลบรถเฉยๆเมื่อกี้ฉันหัวเหลี่ยมอีกแล้วอยู่จุดเกิดเขาบอกได้ฉันจะรีตัวไปหาแกเพื่อตัวละครฉันกลับมารอจุดเกิดมามา มาจุดเกิดผมจะเอาบิ๊กไบค์ไปรถคันไหนแรงๆไอยาบูสะฉันอยู่ไหนวิ่งไปสี่ร้อยนี่คันนี้บอกเลย ไหนก็บอกว่ารอจุดเกิดมามาเราเสื้อเขียวโอ้โหแล้วใครมาจอดรถขวางแค่นี้มาดีมาดี จะแข่งเปล่าไอ้หลวงพี่ก็มานั่นคันแดง นายนับนายนับเอาดีเอาดีผมขี้เกียจพิมพ์ให้เขานับ เอาดีบอกเลยรถฉันจะแรงมากๆเลยนะ หนึ่งเอาสามพูดผิด ขนับสามแล้วท่านผู้ชมสอง หนึ่งหนึ่งคือผมไปเลยนะ ไป อู้เห็นเป็นรถผมโคตรแรง เอ้า เขาแซงผมเอ้า โอ้โหให้ยาบูสายโดนเวฟแซงฉันเข้าเกียร์เร็วเกินไปปะวะ ผิดคาดอุตส่าห์ฉันเอารถที่โคตรเร็วมานั่นเฮ้ยแซงแซงแซงเวฟไปแล้วรถคันนี้วิ่งสามร้อยไปปลายท่านผู้ชมดูดิ วู้ฮู้ เย่เย่เย่ชนะฮ่าฮ่า <laughs> อยู่หัวกินขาดเราชนะแกอยู่ไหนอยู่หัวอะไรฉันอยู่นี่นี่เรามาแบบไกล หน้ารอรอฉันเลยหน้ารอรอไปอีกอุ้ยแต่มันหมอบมันขับยากใช่พวกเดียวกันปะไม่ใช่ไม่ใช่กำลังไป อยู่เฉยได้เพื่อนเล่นเฉยหน้าโรงเรียนไหนวะแกก็ไม่บอกว่าเส้นชัยอยู่ไหนอะ มามารอฉันรอฉันเอาใหม่เอาใหม่ได้นะ เดี๋ยวเรานับเดี๋ยวผมนับเองรอบนี้สามสอง หนึ่งไป แกมาดิแกไม่อ่านแชทเลย แกยังมีอารมณ์ไปพิมพ์บอกให้ถึงหน้าจุดเกิดอู้แต่เขาก็แซงผมอ่ะใช่ไหมนั่นสู้ฮายาบุสะฉันไม่ได้หรอกนี่ต่อให้เลยถอนเกียร์เฮ้ยมันมันเข้าจะมาแล้ว เราชนะเราชนะโอ้เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่นายไม่มา ผมชนะหรอเนี่ย เอาไหมเอาไหมเด็กท่อรถใครมันน่ากลัวจัง รถแบบไหนเดี๋ยวเอาเอาแบบประเภทเดียวกันก็ได้เดี๋ยวมาหาว่าผมโกงอะไรเงี้ย เอาเว็บตัวแรงตัวไหนดีวะโอ้โหแล้วฉันไปกระโดดรถขึ้นรถใครเมื่อกี้นี่ร้อยสิบคันนี้ละกัน ถ้ามันขี่อะไรแบบนี้มัน ถึงหน้าอะไรถึงหน้าถึงหน้าโรงเรียนครับบอกได้ได้ เน่เว็บตัวแรงฉันแล้วจะแม่สาวน้อยแกมาขวางทางนะแกจะรับสาวขึ้นไปด้วยเหรอพี่พี่ใช่คนพี่ใช่คนดังไหมครับเขาถามใครแล้วก็ก็เดินหนีเดี๋ยวฉันนับเองสามเกบอกให้ฉันนับเออฉันจะนับเองสองหนึ่ง ไป ไปไป ดันไปเวฟลูกพ่อมีสี่เกียร์พวกเวฟนี่มันจะวิ่งได้สองร้อยนะท่านผู้ชม นี่ไงฉันถึงหน้าโรงเรียนแล้ว ฮะเอาไม่ใช่หน้าโรงเรียนนี่หว่าเอานี่ไงหน้าโรงเรียนโอ้โหฉันแพ้ ฉันขี่เลยฉันขี่เลยหน้าโรงเรียนเมื่อกี้ โอ้ยรถรถรถเอ้าลื่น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 เจอหญ้าลื่นลื่นหน่อย ยอมรับความพ่ายแพ้ไปเราแพ้ฮ่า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 ผมลองรถใหม่ดิอะไรดันให้แต่บายพี่ขอนี่คำคมเปลี่ยนรถแบบนี้เอาเวฟเขียวๆคันนี้ก็ได้บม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 อยู่เสียงทอบมบมบมอันนี้ฉันนับเองก็ได้ สามสองหนึ่งเอ้เขาไปก่อนผมอะสับสามเองเขาบอกเขาเช็คเกียร์สามเหรอผมก็แซงกับผมมาท่านผู้ชมผมต้องแพ้แน่นอนรอบนี้เป็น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 อยู่ท่อรถฉัน วิ่งได้สองร้อยเจ็ดสิบหกเฮ้ยฉันผ่านใครเมื่อกี้แป๊บๆโอ้ my god เอ้ยคนผ่านอย่างเยอะเลยโอ้ไม่ฉันแพ้นายรอนเนี่ยโอ้ my god รูปไข่วะนะโอ้ my ฮ่าฮ่าฮ่าเพเพเพโอ้ my god ยอมรับความพ่ายแพ้ได้เลยในแชทมีฉันคุยกับแกอยู่สองคนที่เหลือไปไหนหมดวะมันเป็น introvert <laughs> ฉันขี้เกียจรับนับแล้วให้แกนับ นายนับ ตัวคนจะรวมตัวกันอยู่จุดเกิดอย่างเยอะเลย แรงอยู่เขาบอก นายก็แรงสามเขานับแล้วท่านผู้ชมมึงแข่งกันอย่างนี้แหละคลิปนี้สองแหน่ง ไอ ผมเปลี่ยนรถอย่างเดียวนะนี่เขาจะแซงผมหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยรถเขาแบบแรงอะ เฮ้ย ไปนู่นแล้วไอ้รถรถนายโคตรแรงเลยผมเข้าใจผิดผมคิดว่าตรงนี้เป็นหน้าโรงเรียนอีกแล้วผมจะจอดตลอดเลย แต่เขาก็แซงผมไปแล้วท่านผู้ชมอะรถเขาโคตรแรงเลยอะรถมันคันไหนวะ นี่ก็แบบชิวๆเลยเออนายแรงจังเขาเอารถคันไหนวะเขาน่าจะคันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจอันนี้มันเวฟร้อยสามสองหนึ่งให้ออกก่อนเลยเขาบอก ได้ให้ฉันออกก่อนแล้วแกไม่รู้ฤทธิ์รถตำรวจละ โอ้ จะบอกนะฉันโดนแซงอีกเข้ามาละ จะโดนแซงอีกเหรอเนี่ย แกให้ฉันออกก่อนเองนะฉันสามร้อยสี่สิบแล้วเนี่ยจะบอกนะเขาพุ่งมานาทีสุดท้าย ฉันชนะ แกต่อให้ออกก่อนแกโมเองนะสะบัดเขาบอกรถเขาสะบัดออกละเขาบอก bye bye เคเค แต่ผมติดใจรถตำรวจวะเออมาท่านผู้ชมได้นะรถตำรวจดูดิมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ speed บำเพ็ญก็มาแว้นมาป่วนกันที่ผมชอบใจก็คือรถตำรวจใน map นี้คือเออมันเป็นสีสันนะมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปเร็ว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 